สวัสดีครับ Into the Blackbox ในวันนี้ จะพาทุกท่านย้อนกลับไปในปี สองพันแปด ซึ่งเกิดเหตุเครื่องบินของสายการบิน Santa Barbara เที่ยวบินที่ ห้าหนึ่งแปด พุ่งชนกับเทือกเขาแอนดีส หลังจากการบินขึ้นไปได้เพียงแค่ หก นาทีเท่านั้น จนทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือบนเที่ยวบินนี้เสียชีวิตทั้งหมด เรื่องราวของเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันแปด Santa Barbara เที่ยวบินที่ ห้าหนึ่งแปด มีกำหนดการออกเดินทางจากเมืองเมริดาในประเทศเวเนซุเอลา มุ่งหน้าสู่กรุงคาราคัส โดยใช้เครื่องบิน เอ ที อาร์ สี่สองสามร้อย ทำการบินในวันนี้ และมีอัลเดโน กาลาดิโต โกเมส ทำหน้าที่เป็นกัปตันในเที่ยวบิน เขามีประสบการณ์การบินมากกว่า ห้าพัน ชั่วโมง และยังเป็นครูการบินของ Santa Barbara อีกด้วย ขณะที่นักบินผู้ช่วยคือหนึ่งในเพื่อนสนิทของเขาเดนิส เฟเรรา ควินทาล เขามีประสบการณ์การบินมากกว่า สองพัน ชั่วโมงบิน เที่ยวบินนี้จะใช้เวลาในการเดินทาง เก้าสิบ นาที เพื่อเดินทางสู่เมืองคาราคัสในประเทศเวเนซุเอลา หลังจากการเตรียมความพร้อมเสร็จเรียบร้อยในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา เที่ยวบินที่ ห้าหนึ่งแปด ก็พร้อมที่จะออกเดินทาง หน้าที่การบังคับเครื่องบินในวันนี้เป็นหน้าที่ของนักบินผู้ช่วย ส่วนกัปตันคอยตรวจสอบระบบควบคุมการบินทั้งหมด สนามบินแห่งนี้ตั้งอยู่กลางหุบเขาในเมืองเมริดา จึงทำให้ต้องใช้นักบินที่มีความชำนาญในเส้นทางบินโดยเฉพาะ เพราะมันมีทางเข้าออกสนามบินเพียงแค่ด้านเดียวเท่านั้น นักบินจะต้องบินไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ผ่านแม่น้ำกลางหุบเขาเพื่อไต่ระดับความสูงให้ได้ ก่อนจะบินวนกลับมาทางทิศเหนือ เพื่อที่จะบินให้พ้นยอดเขาของเทือกเขาแอนดีส ก่อนจะเดินทางสู่เมืองคาราคัสต่อไป กัปตันเป็นนักบินที่มีประสบการณ์สูงกับสนามบินแห่งนี้คนหนึ่งเขาบินขึ้นลงที่สนามบินแห่งนี้มามากกว่า หนึ่งพัน ครั้งแล้ว หลังจากการบินขึ้น ขณะที่เครื่องบินกำลังบินอยู่ที่ความสูง เจ็ดพัน ฟุต นักบินกำลังเตรียมตัวเพื่อเลี้ยวขึ้นทางทิศเหนือ ในระหว่างการเลี้ยวเพื่อออกจากหุบเขา นักบินจะต้องมีการปรับแผนการบินเป็นระยะ เพื่อไม่ให้เครื่องบินพุ่งชนกับยอดเขาได้ กัปตันได้สั่งให้นักบินผู้ช่วยหักเลี้ยวไปทางด้านขวาเล็กน้อย นักบินผู้ช่วยก็ได้ปฏิบัติตาม เครื่องบินกำลังจะบินเข้าสู่กลุ่มเมฆที่กำลังปกคลุมยอดเขา แต่หลังจากนั้นระบบควบคุมการบินก็ได้มีการแจ้งเตือนนักบินว่า เครื่องบินกำลังบินอยู่ในระดับที่ใกล้กับพื้นมากเกินไป พวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ในทันใดนั้นเอง ยอดเขาของเทือกเขาแอนดีสก็อยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้ว กัปตันจึงได้เข้าควบคุมเครื่องบินเอง ผู้โดยสารไม่ได้รับรู้ถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น และหลังจากนั้นเที่ยวบิน ห้าหนึ่งแปด ก็ได้ขาดการติดต่อไป โดยที่ไม่มีการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ พยายามติดต่อกับเที่ยวบิน ห้าหนึ่งแปด แต่ก็ไม่เป็นผล ไม่มีการตอบรับกลับมาจากนักบิน เจ้าหน้าที่คิดว่าคงเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับเที่ยวบิน ห้าหนึ่งแปด อย่างแน่นอน พวกเขาจึงได้แจ้งหน่วยกู้ภัยออกดำเนินการค้นหาโดยทันที ในช่วงเวลานั้นเป็นเวลาใกล้พระอาทิตย์จะตกดิน ทีมกู้ภัยต้องเริ่มปฏิบัติการค้นหาเครื่องบินลำนี้อย่างเร่งด่วน หากเที่ยวบินนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้น อาจจะยังมีผู้รอดชีวิตที่ยังรอคอยความช่วยเหลือ แต่สภาพอากาศที่หนาวเหน็บบนยอดเขาก็อาจจะเป็นอันตรายต่อผู้รอดชีวิตได้ ที่สนามบินเมริดาไม่มีเรดาร์สำหรับการบิน ทำให้ทีมกู้ภัยไม่สามารถทราบพิกัดสุดท้ายของเที่ยวบิน ห้าหนึ่งแปด ได้ พวกเขาจึงต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ออกทำการค้นหาในบริเวณเส้นทางบินตามแผนการบินที่ระบุไว้ แต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกที่พวกเขาหาเที่ยวบินลำนี้ไม่พบ พวกเขาคาดว่าเครื่องบินอาจจะไม่ได้บินไปตามแผนการเดินทางที่วางเอาไว้ ทีมค้นหาพยายามค้นหาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืน แต่ในช่วงเช้าวันถัดมา ชาวบ้านในบริเวณนั้นก็ได้พบกับเศษซากของเครื่องบิน พุ่งชนกับเทือกเขาแอนดีส ห่างจากสนามบินเมริดาไปประมาณ สิบ กิโลเมตร ทีมกู้ภัยจึงได้เข้าไปถึงจุดเกิดเหตุอย่างเร่งด่วน แม้จะมีความหวังว่าอาจจะได้พบกับผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่พบผู้รอดชีวิตจากเที่ยวบิน ห้าหนึ่งแปด ผู้โดยสารและลูกเรือจำนวน สี่สิบหก คนบนเที่ยวบินนี้เสียชีวิตทั้งหมด ขณะที่ในสนามบินเมริดา ทีมสืบสวนก็ได้เดินทางมาถึง พวกเขาตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นของเที่ยวบิน ห้าหนึ่งแปด และก็ได้พบว่า เมื่อเปรียบเทียบเส้นทางการบินตามแผนกับจุดที่พบเศษซากของเครื่องบิน ดูเหมือนว่าเที่ยวบิน ห้าหนึ่งแปด จะบินออกนอกเส้นทางการบินตามปกติ พวกเขายังไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร แต่เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศก็ได้เล่าเหตุการณ์ก่อนที่เที่ยวบิน ห้าหนึ่งแปด จะหายไป เมื่อได้รับข้อมูลจากหอบังคับการบิน ทีมสืบสวนพบว่าเที่ยวบิน ห้าหนึ่งแปด ไม่ได้บินไปตามเส้นทางการบินที่ได้ระบุเอาไว้ ซึ่งพวกเขาต้องบินเลี้ยวขวาผ่านร่องเขาขึ้นไปทางทิศเหนือ แต่เที่ยวบิน ห้าหนึ่งแปด กลับทำตรงกันข้าม นักบินเลี้ยวซ้ายกลับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไปตามทางลัดอีกเส้นทางหนึ่ง ที่มีนักบินในหลายๆเที่ยวบินนิยมทำกัน เส้นทางนี้เป็นที่รู้กันในหมู่นักบิน แต่มันไม่ได้เป็นเส้นทางที่ระบุเอาไว้ในแผนการเดินทางเข้าออกของสนามบิน ซึ่งการบินตามเส้นทางลัดนี้จะทำให้นักบินประหยัดเวลาไปได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จึงทำให้นักบินหลายคนเลือกที่จะบินไปตามเส้นทางลัดที่ไม่ได้ระบุเอาไว้อย่างเป็นทางการ เพราะมันใช้เวลาน้อยกว่าและประหยัดเชื้อเพลิงได้มากกว่า ซึ่งหากนักบินจะใช้เส้นทางบินนี้หอบังคับการบินจะเป็นคนอำนวยการจราจรให้อีกที นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเที่ยวบิน ห้าหนึ่งแปด จึงไม่ถูกพบในเส้นทางการบินปกติ เพราะมันไม่ใช่เส้นทางบินที่นักบินเลือกที่จะไป แต่มันก็มีคำถามใหม่เกิดขึ้น แม้ว่านักบินจะไม่ได้บินไปตามเส้นทางการบินปกติ และเลือกบินไปตามเส้นทางลัด แต่เศษซากของเครื่องบินที่จุดเกิดเหตุก็ไม่ได้อยู่ในแนวเส้นทางลัดด้วยเช่นเดียวกัน ในตอนนี้ทีมสืบสวนรู้ว่า นักบินตั้งใจบินไปตามเส้นทางลัด แต่ทำไมเครื่องบินจึงไปตกอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเส้นทางบินได้ ความผิดพลาดของเครื่องยนต์ สภาพอากาศ หรือความผิดพลาดของนักบินเอง นี่คือเรื่องที่ทีมสืบสวนจะต้องหาคำตอบให้ได้ต่อไป คำตอบอยู่ที่เศษซากของเครื่องบินที่อยู่สูงขึ้นไป สี่พันหนึ่งร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเล ทีมสืบสวนจึงต้องขึ้นไปตรวจสอบเศษซากของเครื่องบินบนยอดเขาแอนดีสพร้อมกับทีมกู้ภัย สิ่งแรกที่พวกเขาต้องทำคือ การหาเบาะแสให้ได้มากที่สุด จากเศษซากของเครื่องบินที่กระจายอยู่ที่พื้น ซึ่งจากหลักฐานที่พบดูเหมือนว่าเครื่องบินจะถลายขึ้นไปบนเนินของยอดเขา มากกว่าที่จะพุ่งชนกับยอดเขาไปตรงๆ มันแสดงให้เห็นว่าเครื่องบินกำลังจะไต่ระดับขึ้นในจังหวะที่พุ่งชนกับภูเขา ขณะที่กล่องดำและกล่องบันทึกเสียงในห้องนักบินถูกค้นพบในที่เกิดเหตุ ทีมสืบสวนจึงนำมันกลับไปถอดรหัสโดยทันที แต่เนื่องจากที่เวเนซุเอลาไม่มีห้องแลบสำหรับการถอดรหัสข้อมูลจากกล่องดำ พวกเขาจึงต้องส่งพวกมันไปยังบริษัท เอ พี อาร์ ที่ประเทศฝรั่งเศส เพื่อทำการถอดรหัสข้อมูลจากกล่องดำออกมา เพื่อทำการวิเคราะห์หาสาเหตุที่เกิดขึ้น ทีมสืบสวนสงสัยว่า เครื่องยนต์ของเครื่องบินมีปัญหาอะไรหรือไม่ ซึ่งมันจะส่งผลให้เครื่องยนต์มีกำลังไม่เพียงพอที่จะทำให้เครื่องบินไต่ระดับพ้นยอดเขาได้ แต่สภาพของเครื่องยนต์ที่เก็บกู้มาได้ มันก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก จนไม่สามารถให้เบาะแสใดๆที่สำคัญได้ แต่ใบพัดของเครื่องยนต์มันสามารถบอกเรื่องราวบางอย่างได้ ลักษณะการงอของรูปทรงใบพัดมาแสดงให้เห็นว่าเครื่องยนต์ยังคงหมุนได้ตามปกติก่อนเกิดอุบัติเหตุ ขณะที่อุปกรณ์ต่างๆภายในห้องนักบิน ทั้งเครื่องวัดความเร็วและความสูงของเครื่องบิน ก็ถูกนำมาวิเคราะห์ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งจากหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุมาแสดงให้เห็นว่า เครื่องบินยังคงทำงานได้ตามปกติก่อนเกิดอุบัติเหตุ มันไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความผิดปกติแต่อย่างใด เมื่อหลักฐานในที่เกิดเหตุไม่สามารถตอบคำถามพวกเขาได้ ทีมสืบสวนจึงได้เดินทางไปยังปารีสเพื่อร่วมมือกับทีมสืบสวนอุบัติเหตุทางอากาศของฝรั่งเศสหรือ บี อี เอ เป็นเวลาเดียวกับที่ข้อมูลจากกล่องบันทึกข้อมูลการบินถูกถอดรหัสออกมาได้พอดี ซึ่งข้อมูลจากกล่องบันทึกข้อมูลการบินแสดงให้เห็นว่า เครื่องบินพุ่งชนกับภูเขาเพียง หก นาทีหลังจากการออกเดินทางจากสนามบิน ข้อมูลต่างๆที่ถูกบันทึกเอาไว้ไม่ได้แสดงถึงความล้มเหลวของเครื่องยนต์หรือระบบควบคุมการบินแต่อย่างใด ยกเว้นว่ามันมีข้อมูลสำคัญบางอย่างที่ได้หายไป ข้อมูลที่หายไปคือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการนำร่องของเครื่องบิน ซึ่งได้แก่ข้อมูลทิศทางการบิน อัตราการไต่ระดับและความสูง ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ถูกส่งมาบันทึกที่กล่องบันทึกข้อมูลการบิน การมีข้อมูลไม่ครบถ้วนถือเป็นสิ่งเลวร้าย มันก็ยิ่งทำให้การไขปริศนาในครั้งนี้ยากมากขึ้นไปอีก ในตอนนี้ทีมสืบสวนต้องหาวิธีการนำข้อมูลที่หายไปกลับคืนมา พวกเขาจึงจำลองสถานการณ์ผ่านเครื่อง Flight Simulator โดยใช้ข้อมูลจากคันบังคับที่มีการบันทึกเอาไว้ในกล่องบันทึกข้อมูลการบิน ร่วมกับเทปบันทึกเสียงในห้องนักบิน เพื่อหาทิศทางและความสูงที่เที่ยวบิน ห้าหนึ่งแปด ได้เดินทางผ่านไป ทีมสืบสวนค่อยๆทำการจำลองการบินอย่างละเอียดมากที่สุด จนสามารถปะติดปะต่อเรื่องราวได้ทั้งหมด ซึ่งจากข้อมูลที่มีอยู่ในกล่องบันทึกข้อมูลการบิน และจากการจำลองสถานการณ์ทำให้ทีมสืบสวนพอจะทราบว่า เครื่องบินทำการบินขึ้นตามปกติหลังจากการออกจากสนามบิน หลังจากนั้นดูเหมือนว่านักบินจะมีการหักเลี้ยวมากกว่าที่ควรจะเป็น จนเริ่มมีการออกนอกเส้นทางที่เป็นทางลัด และพุ่งชนกับยอดเขาไป ทีมสืบสวนสงสัยว่า ระบบนำร่องของเครื่องบินอาจจะมีปัญหา แต่พวกเขาก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรที่ทำให้ระบบนำร่องของเครื่องบินใช้การไม่ได้ การตรวจสอบข้อมูลจากกล่องบันทึกข้อมูลการบินยังไม่สามารถให้คำตอบพวกเขาได้ ทีมสืบสวนจึงหันไปพึ่งข้อมูลจากเทปบันทึกเสียงในห้องนักบิน พวกเขาอยากรู้ว่าเพราะอะไรนักบินจึงมีการหักเลี้ยวมากเกินไป ข้อมูลจากกล่องบันทึกเสียงในห้องนักบินแสดงให้เห็นว่า หลังจากการออกเดินทาง นักบินได้มีการพูดคุยกันเรื่องทิศทางการบินที่จะต้องมุ่งไป แต่หลังจากนั้นไม่นาน นักบินทั้งสองคนก็เริ่มมีความสับสนในทิศทางและตำแหน่งของเครื่องบิน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะหลงทิศอยู่ในขณะนั้น สถานการณ์อันตรายอย่างนี้เกิดขึ้นกับนักบินที่มีประสบการณ์สูงอย่างกัปตันอัลดิโนได้อย่างไร ทีมสืบสวนจึงได้ย้อนกลับไปฟังเทปบันทึกเสียงในห้องนักบิน นับตั้งแต่เครื่องบินยังอยู่ที่สนามบิน จากการตรวจสอบทีมสืบสวนได้พบกับสิ่งที่น่าประหลาดใจอย่างหนึ่ง พวกเขาพบว่านักบินมีการสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนที่จะขออนุญาตจากหอบังคับการบิน โดยที่นักบินผู้ช่วยกำลังขออนุญาตจากหอบังคับการบินที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อออกเดินทาง แต่กัปตันได้ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว และหลังจากนั้นนักบินทั้งสองคนก็นำเครื่องบินแท็กซี่เข้าสู่รันเวย์เลย โดยที่ไม่มีการตรวจสอบรายการตาม checklist ก่อนการออกเดินทาง ซึ่งมันเป็นขั้นตอนปฏิบัติที่สำคัญอย่างหนึ่ง ตามปกติแล้วก่อนที่นักบินจะนำเครื่องบินขึ้น นักบินจะต้องทำการตรวจสอบระบบต่างๆของเครื่องบิน ตาม checklist ของเครื่องบินลำนั้นๆ เพื่อให้แน่ใจว่าระบบต่างๆของเครื่องบินทุกอย่างอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน แต่นักบินทั้งสองคนของเที่ยวบิน ห้าหนึ่งแปด พวกเขาข้ามขั้นตอนนี้ไป หลังจากสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จเรียบร้อย พวกเขาก็ออกเดินทางโดยทันที การข้ามขั้นตอนบางอย่างไปอาจจะทำให้หายนะเกิดขึ้นได้ ซึ่งมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตหลายครั้ง และมันก็นำไปสู่ความสูญเสียอย่างร้ายแรง ข้อมูลจากเทปบันทึกเสียงในห้องนักบินยังเผยให้เห็นอีกว่า ในขณะที่เครื่องบินกำลังแท็กซี่เข้าสู่รันเวย์ กัปตันได้พบว่าระบบนำร่องของเครื่องบิน หรือ เอ เอช อาร์ เอส ไม่ทำงาน มันจะแสดงท่าทางการบิน ทิศทางและความสูงของเครื่องบิน แต่แม้ว่าจะพบปัญหาในส่วนนี้ แต่นักบินก็ยังคงทำการบินต่อไป ระบบนำร่องที่ไม่ทำงาน มันก็สามารถอธิบายได้ว่า ทำไมเที่ยวบิน ห้าหนึ่งแปด ถึงได้เลี้ยวไปทางภูเขา ทีมสืบสวนจึงทำการจำลองสถานการณ์อีกครั้ง พวกเขาอยากรู้ว่าวิธีการปฏิบัติของนักบินตั้งแต่เริ่มต้น จะส่งผลอย่างไรต่อระบบนำร่อง ทีมสืบสวนลองจำลองสถานการณ์จากเครื่องบินจริง พวกเขาเริ่มขั้นตอนการปฏิบัติที่ถูกต้องตามมาตรฐานการบิน และจับเวลาในขณะทำการปฏิบัติ ซึ่งพวกเขาพบว่าระบบควบคุมการบินจะต้องใช้เวลาประมาณ สาม นาที ในการเตรียมความพร้อมให้ระบบทุกอย่างถูกเปิดขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งในระหว่างนี้เครื่องบินจะต้องอยู่กับที่และไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ แต่เมื่อทีมสืบสวนลองปฏิบัติตามขั้นตอนที่นักบินทั้งสองคนได้ทำกับเที่ยวบิน ห้าหนึ่งแปด พวกเขาพบว่านักบินทั้งสองคนได้ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์รวมถึงระบบต่างๆ และทำการขับเครื่องบินออกจากหลุมจอด โดยใช้เวลาทั้งหมด สองจุดสามสอง นาที ซึ่งน้อยกว่าเวลาที่ใช้สำหรับการเปิดระบบอย่างถูกต้องเป็นเวลา ยี่สิบแปด วินาที สิ่งที่ตามมาคือ ระบบนำร่องของเครื่องบินยังไม่ถูกเปิดใช้งานขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์ ตามเงื่อนไขที่ว่า ในระหว่างที่ระบบนำร่องของเครื่องบินกำลังถูกเปิดใช้งาน เครื่องบินจะต้องอยู่กับที่และไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ หลังจากที่นักบินสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จเรียบร้อย พวกเขาก็ออกเดินทางโดยทันที โดยที่ไม่ได้ตรวจสอบว่าระบบทุกอย่างถูกเปิดและพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วหรือยัง หลังจากนั้นนักบินก็นำเครื่องบินขึ้นโดยที่ไม่มีระบบนำร่อง ในตอนนี้ทีมสืบสวนก็รู้แล้วว่า ทำไมระบบนำร่องของเที่ยวบิน ห้าหนึ่งแปด ถึงไม่ทำงาน นอกจากนี้สภาพอากาศในวันที่เกิดเหตุยังมีกลุ่มเมฆปกคลุมยอดเขาที่ความสูง หนึ่งหมื่น ฟุตอีกด้วย และนักบินก็ได้บินเข้าสู่กลุ่มเมฆในขณะที่พวกเขากำลังจะบินออกนอกเส้นทาง มันเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะมองเห็นเส้นทางที่พวกเขากำลังจะมุ่งไป และยิ่งปราศจากระบบนำร่องแล้ว สถานการณ์ก็ยิ่งเลวร้ายมากขึ้น ซึ่งในระหว่างนั้น กัปตันมีการใช้เข็มทิศสำรอง ซึ่งเป็นเข็มทิศแบบสนามแม่เหล็กในการดูทิศทางการบิน ในระหว่างที่พวกเขากำลังบินเข้าสู่กลุ่มเมฆ แต่เทปบันทึกเสียงในห้องนักบินก็แสดงให้เห็นว่า เข็มทิศสำรองก็ดูเหมือนว่าจะใช้การไม่ค่อยจะได้ มันก็ยิ่งส่งผลให้พวกเขาหลงทิศทางการบินไปโดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้ทีมสืบสวนยังพบว่า หลังจากที่นักบินพบปัญหาว่าระบบนำร่องเกิดข้อผิดพลาดขึ้น พวกเขาคาดหวังว่าจะรีเซ็ตระบบได้ใหม่หลังจากการบินผ่านเทือกเขาไปแล้ว ซึ่งมันอาจจะทำให้ระบบนำร่องกลับมาทำงานได้อย่างถูกต้องอีกครั้ง เหมือนกับที่พวกเขาเคยทำมาแล้วในเที่ยวบินก่อนๆ ซึ่งพวกเขาทำแบบนี้บ่อยครั้ง และคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น เพียงแต่ว่าในครั้งนี้มันกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่เกิดขึ้น ทีมสืบสวนเชื่อว่านักบินทั้งสองคนรู้ตัวว่าการที่พวกเขานำเครื่องบินขึ้นโดยที่อุปกรณ์ต่างๆไม่พร้อมใช้งานมันเต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่ทำไมพวกเขาจึงยอมเสี่ยงมากขนาดนั้น ทีมสืบสวนเริ่มตรวจสอบข้อมูลก่อนที่นักบินจะทำการบินขึ้น พวกเขาพบว่านักบินทั้งสองคนนำเครื่องบินมาลงจอดที่สนามบินเมริดาในช่วงบ่ายของวันนั้น หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ออกมาพักผ่อนที่ร้านกาแฟภายในสนามบิน เพื่อรอเวลาที่จะทำการบินอีกครั้งกับเที่ยวบิน ห้าหนึ่งแปด ในช่วงเย็นของวันเดียวกัน ซึ่งในระหว่างนั้นพวกเขาทั้งสองคนได้คุยกันจนเพลินจนเลยเวลาขึ้นเครื่องบิน ซึ่งผู้โดยสารได้ทำการขึ้นเครื่องบินไปรอเรียบร้อยแล้ว แต่นักบินยังเดินทางมาไม่ถึงเครื่องบินเลย ตามปกติแล้วนักบินจะต้องขึ้นเครื่องบินก่อนผู้โดยสาร เพื่อมาเตรียมความพร้อมของเครื่องบินก่อนออกเดินทาง หลังจากที่นักบินทั้งสองคนรู้ตัวว่ากำลังจะเลยเวลาแล้ว พวกเขาก็รีบร้อนเพื่อกลับไปทำงานต่อในห้องนักบิน ซึ่งเป็นเวลาเพียงแค่เจ็ดนาทีก่อนจะถึงกำหนดการออกเดินทาง และเป็นเวลาถึงครึ่งชั่วโมง หลังจากที่ผู้โดยสารคนสุดท้ายขึ้นเครื่องบินไปแล้ว นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนักบินจึงเร่งรีบและข้ามขั้นตอนการปฏิบัติไป จนทำให้ระบบนำร่องของเครื่องบินยังไม่ถูกเปิดใช้งานขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อรวบรวมข้อมูลทุกอย่างเข้าด้วยกัน ในตอนนี้ทีมสืบสวนรู้แล้วว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร หลังจากการเดินทางมาถึงที่สนามบินเมริดาในช่วงบ่าย นักบินทั้งสองคนก็ได้มานั่งพักผ่อนภายในร้านกาแฟภายในสนามบิน เพื่อรอเวลาที่จะทำการบินอีกครั้งกับเที่ยวบิน ห้าหนึ่งแปด ในช่วงเย็นของวันนั้น แต่พวกเขาคุยกันจนเพลิน จนเกือบจะเลยเวลาที่เครื่องบินจะทำการบินขึ้น นักบินทั้งสองคนจึงรีบกลับไปที่ห้องนักบิน และรีบเร่งเตรียมเครื่องบินที่จะออกเดินทาง ในความเป็นจริงแล้ว ระบบต่างๆบนเครื่องบินจะต้องใช้เวลาในการเปิดระบบขึ้นมาทั้งหมดประมาณ สาม นาที ระบบต่างๆจึงจะถูกเปิดขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์ แต่เที่ยวบิน ห้าหนึ่งแปด ใช้เวลาไปเพียง สองจุดสามสอง นาทีเท่านั้น ซึ่ง ยี่สิบแปด วินาทีที่หายไป มาส่งผลให้ระบบนำร่องของเครื่องบิน ยังไม่ถูกเปิดขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์ นักบินข้ามขั้นตอนการตรวจสอบรายการตาม checklist ก่อนการออกเดินทาง จนทำให้ไม่เห็นถึงข้อผิดพลาดนี้ กว่าที่พวกเขาจะรู้ตัว ก็เป็นช่วงที่เครื่องบินกำลังแท็กซี่เข้าสู่รันเวย์แล้ว แต่พวกเขาก็ยังคงทำการบินต่อไป พวกเขาคาดหวังว่าจะทำการรีเซ็ตระบบใหม่ หลังจากการบินผ่านพ้นเทือกเขาไปแล้ว เหมือนอย่างที่พวกเขาทำกันในเที่ยวบินอื่นๆ ด้วยความมั่นใจที่มากเกินไปของกัปตัน ในที่สุดหลังจากที่เครื่องบินกำลังบินเข้าสู่กลุ่มเมฆ นักบินทั้งสองคนก็ได้หลงทิศทางการบิน จนเครื่องบินบินพุ่งชนเข้ากับเทือกเขาแอนดีสไปในที่สุด หลังจากสรุปสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุ ทีมสืบสวนได้ให้ความเห็นเพิ่มเติมว่า อุบัติเหตุในครั้งนี้อาจจะไม่เกิดขึ้น หากนักบินรอเวลาอีกแค่ ยี่สิบแปด วินาที ระบบต่างๆบนเครื่องบินก็คงจะถูกเปิดใช้งานขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์ และนักบินก็คงจะไม่หลงสภาพการบินในขณะบินเข้าสู่กลุ่มเมฆ นับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ความผิดพลาดทั้งหมดสามารถตรวจพบได้ตั้งแต่เครื่องบินยังอยู่ที่สนามบิน หากพวกเขาแก้ไขมันก่อนการออกเดินทาง อุบัติเหตุในครั้งนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้น ผู้โดยสารและลูกเรือจำนวน สี่สิบหก คนบนเที่ยวบินนี้ ก็คงจะเดินทางสู่จุดหมายปลายทางได้โดยสวัสดิภาพ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Santa Barbara เที่ยวบินที่ ห้าหนึ่งแปด ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ